สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะฮะและในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่ในเกม WorldBox God Simulator ท่านผู้ชมซึ่งคลิปก่อนๆเนี่ยผมได้ทำการเอาเผ่าสัตว์บกเนี่ยมาต่อสู้กันท่านผู้ชมซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยมาต่อสู้กันนะฮะซึ่งเป็นเผ่าเต่ากับเผ่าจระเข้นั่นเองท่านผู้ชมซึ่งเผ่าเต่าเนี่ยมันจะเป็นเผ่าสายนักสู้นะฮะส่วนเผ่าจระเข้เนี่ยจะเป็นเผ่าสายวางแผนนั่นเองท่านผู้ชมเอาเป็นว่าผมลงเผ่าเต่าไว้ด้านบนแล้วกันนะเอาไว้สักประมาณแถวๆนี้ เอาสักประมาณ30ตัวกี่ตัวแล้วนี่39เอา40แล้วกันอะมันจะได้เท่าเทียมท่านผู้ชมส่วนเผ่าจระเข้เนี่ยเอาประมาณนี้40ตัว24ประมาณ33ต้องดูตลอด <laughs> 39 40โอเคตอนนี้เนี่ยทั้ง2เผ่ามี40ตัวเท่ากันท่านผู้ชมในคลิปนี้เนี่ยผมต้องมองก่อนนะว่าผมเนี่ยจะไม่ทำเกาะแร่ตรงกลางแล้วเพราะว่าทำมากี่คลิปแล้วเนี่ยมันไม่มีใครไปสักทีผมก็เลยไม่ทำแม่งแล้วเอาเป็นว่าเรามาดูซิว่าทั้ง2เผ่าพันธุ์นี้เนี่ยเผ่าพันธุ์ไหนจะเป็นฝ่ายชนะนั่นเองท่านผู้ชมมันถึงเวลาที่ผมนั้นจะทำให้เวลาในโลกเนี่ยเดินแล้วเริ่มเลย คือเอาสักคูณ3ก่อน คูณ3ดูเอ้ยเผ่าเต่ายังไม่สร้างอาณานิคมเลยอ่ะ อ๋อสร้างแล้วสร้างช้ากว่าเผ่าจระเข้เผ่าจระเข้เนี่ยมีชื่อว่ากาโซส่วนเผ่าเต่าเนี่ยมีชื่อว่าท็อกคือผมไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมว่าไบโอมเนี่ยมันมีความสำคัญกับพวกเผ่าต่างๆเนี่ยยังไงท่านผู้ชมคือผมอาจจะมั่วไปนิดนึง <laughs> คือถ้าเกิดว่าผมรู้เนี่ยผมอาจจะเปลี่ยนไบโอมนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าแต่ละไบโอมเนี่ยมันมีความสำคัญต่อเผ่าต่างๆยังไงบ้างอันนี้ผมไม่รู้จริงๆเอาเป็นว่าเราเนี่ยมารอดูกันดีกว่าว่าเผ่าเต่าสายนักสู้จะสู้กับเผ่าจระเข้สายวางแผนเนี่ยได้หรือเปล่าเอ้ย อันนี้คือราชาใช่ไหม คืออ๋ออันนี้คือกำลังแบบว่าตามหารกรากเหรอ เรามารอดูนะฮะว่าเผ่าไหนเนี่ยจะชนะก่อนอื่นเร่งสปีดคูณ5แล้วก็ทำให้ทั้งสองเผ่าเนี่ยเกลียดขี้หน้ากันด้วยเกือบลืม เกลียดขี้หน้าเผ่านี้แล้วก็เผ่าเต่าเกลียดขี้หน้าเผ่านี้ มาดูซิว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์นี้เนี่ยใครจะเป็นฝ่ายชนะเอาเป็นว่ามารอดูตอนนี้เนี่ยเผ่าจระเข้มีประชากรทั้งหมด120คนละฮะส่วนเผ่าเต่าเนี่ยมี140คนมากกว่ากันประมาณ20กว่าคนนะผู้ชม คือเผ่าเต่าเนี่ยฟื้นพัฒนาเร็วนะ คือตอนนี้เนี่ยมีการสร้างแบบว่าสวนคือเป็นแบบว่าแหล่งอาหารให้กับเผ่าตัวเองแล้วฮะส่วนเผ่าจระเข้เนี่ยมีไหมเหมือนจะมีเหมือนกันฮะตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงฟื้นฟูคือเหมือนว่าเผ่าจระเข้เนี่ยจะมีทรัพยากรเยอะนะเหมือนจะมีแร่ด้วยเผ่าเต่ามีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจมีไหม เหมือนจะยังไม่มีหรือเปล่าผมไม่เห็นอ๋อมีนี่คือเผ่าเต่าก็มีแร่เหมือนกันนะฮะมาดูซิว่าเผ่าไหนเนี่ยจะเป็นผู้ชนะ คือก่อนอื่นขอดูผู้นำได้ไหมเผ่าเต่าผู้นำของเผ่าเต่าเนี่ยมีความเก่งขนาดไหนบ้างไหนดูซิว่าเผ่าเต่า คือผู้นำของเผ่าเต่าเนี่ยมีสถานะว่องไวคือเกิดด้วยปาฏิหาริย์ด้วย <laughs> โอ้โห คือเอาเรื่องนะเนี่ยอ๋อแต่อ่อนแอฮะเผ่าเต่าแต่ว่าทรงปัญญาเหมือนกันคือผู้นำเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะแล้วก็ฟันทองคำคือเพิ่มการทูตอีก 2% นั่นเองส่วนผู้นำของเผ่าจระเข้ล่ะเป็นยังไงเดี๋ยวดูสิผู้นำของเผ่าจระเข้เนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหเกิดด้วยปาฏิหาริย์เหมือนกันอายุยืนด้วยฮะ คือนี่คือผู้นำของฝั่งจระเข้นะดวงซวย <laughs> แต่ว่าดวงสวยทรงปัญญาเหมือนกันฮะแล้วก็ฟันทองคำคือมันก็มีข้อเสียนะมีอาวุธด้วยอาวุธนี่ก็ไม่ธรรมดานะเอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยเรารอเวลาอีกสักหน่อยท่านผู้ชมเพราะว่าทั้งสองเผ่าพันธุ์เนี่ยยังไม่มีการสู้รบกันนะยกเว้นซะว่าจะเจอสัตว์ร้ายอย่างเดียวคือเผ่าจระเข้เนี่ยเหลือ100กว่าคนเองอะ ทำไมอะ หรือว่าที่นี่เนี่ยมันมีสัตว์ดุร้ายเยอะหรือเปล่าที่ไบโอมนี้เป็นไปได้ไหม คือผมไม่แน่ใจหรือว่าเผ่าจระเข้นี่ <laughs> จะล่มสลายเองหรือว่าส่งประชากรไปสอดแนมวะเอ้ย ส่งคนมาโจมตีเดี๋ยว ดูไม่ทัน คือผมรู้สึกว่าเผ่าจระเข้เนี่ยอาจจะส่งประชากรมาสอดแนมที่นี่ฮะ คืออาจจะแบบว่าสิงไปอยู่กับในนี้ คือในตอนนี้นะเพราะว่าประชากรของเผ่าเต่าเนี่ยมันมีเยอะเกินไป ผมคิดว่าเผ่าจระเข้เนี่ยอาจจะมีคนมาสอดแนมอยู่นั่นเองคือผมไม่แน่ใจนะครับว่าเผ่าจระเข้เนี่ยเขาวางแผนอะไรไว้เพราะว่าเป็นเผ่าสายวางแผนด้วยไงเผ่าจระเข้ส่วนเผ่าเต่าเนี่ยเป็นเผ่าสายต่อสู้และในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่400แล้วฮะซึ่งเผ่าจระเข้เนี่ยเหมือนว่าจะฟื้นฟูประชากรมาได้พอๆกับเผ่าเต่าเลยนะ คือ100กว่าคนแล้วฮะส่วนเผ่าเต่าเนี่ยมี232คน31คนโดยประมาณคือตอนนี้เนี่ยทั้งสองเผ่าพันธุ์เนี่ยสูสีกันมากเฮ้ย เดี๋ยวเผ่าจระเข้ ไปบุกเผ่าเต่าซะแล้วเดี๋ยวใจ <laughs> คือ ตีเขาเลยเหรอพี่ คือออกมาแล้วฮะตอนนี้การต่อสู้ของสองเผ่าพันธุ์เผ่าเต่าเผ่าจระเข้กลับมาแล้วส่งเรือกลับมาคือทิ้งกองทัพ หรือว่ามารับกองทัพเพิ่มอันนี้ไม่แน่ใจ แต่เหมือนว่าเผ่าจระเข้เนี่ยจะยังสู้เผ่าเต่าไม่ได้ในตอนนี้เพราะว่าเผ่าเต่าเนี่ยโหดมากคือในตอนนี้เนี่ยเผ่าจระเข้เนี่ยมีประชากรน้อยลงฮะคือน่าจะเป็นเพราะว่าสูญเสียการต่อสู้ไปเมื่อกี้นี้นะผมคิดว่าเอาเป็นว่า Super Sonic Speed เปิดสักหน่อย คือมันจะช้ามากถ้าเกิดว่าไม่เปิด Super Sonic Speed นะท่านผู้ชมและในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่500แล้วฮะซึ่ง ยังไม่มีสงครามเลยอะ คือนานมากยกเว้นซะว่าตีกันเองไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่500แล้วไม่มีสงครามสักทีผมเนี่ยทำการ สร้างทางสงครามให้เลยผมสร้างให้ คือเป็นทางที่ดีที่สุดแหละทางตรงนี่แหละ คือลุยเลยเหล่าสองเผ่าพันธุ์ นี่คือเส้นทางของการก่อสงครามที่พวกนายเนี่ยต้องการยังไงล่ะโห ดูตรงกลางคือเดี๋ยวโอ้ <laughs> คือตรงกลางแบบว่าเดือดมากการต่อสู้ของสองเผ่าพันธุ์ฮะใครจะเป็นผู้ชนะ และเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยอาณาเขตของทั้งสองเผ่าพันธุ์เนี่ยมันเริ่มใกล้ชิดกันแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นว่า ผมลบมุมนี้สักหน่อย ในเขตชายแดนมุมนี้ให้มันเป็นทาง คือจะได้เผื่อแบบมาสอดแนมกันยังไงมาสอดแนมกัน มันตีข้างกันได้ คือมันถึงเวลาแล้วทั้งสองเผ่าพันธุ์ในการต่อสู้รบกันโอ้โห <laughs> ใครจะเป็นผู้ชนะเอ้ยเผ่าจระเข้มีประชากรทั้งหมด300เผ่าเต่าเหลือเท่าไหร่260โอ้โหดูดิสงครามครั้งนี้มันกินเวลาไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย600กว่าปี โอ้ my god นานมาก เผ่าเต่าเนี่ยเหลือประชากรทั้งหมด250กว่าคนนะฮะ ส่วนเผ่าจระเข้เนี่ยมีประชากรทั้งหมด300กว่าคนนะผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสงครามเนี่ยเกิดขึ้นทุกที่เอาเป็นว่าผมสร้างเส้นทางเพิ่มแล้วกัน ไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้มาไว้ตรงนี้ คือตีแยกตีเส้นทางแยก มาอย่างนี้เลย คือจะได้แบบว่ามีทางอันนี้เป็นทางกึ่งกลางไง จะได้แยกไปได้ แยกมาแยกมาตีเข้าตีเข้าตรงนี้เนี่ยเป็นทางกึ่งกลางของสงคราม คือบอกได้เลยว่ามันจะได้แบบว่า <laughs> นัวไงมันจะได้นัวๆหน่อยอุ้ยแต่ฝั่งจระเข้เนี่ยประชากรเยอะกว่า ผมรู้สึกว่าฝั่งจระเข้เนี่ยอาจจะชนะได้ท่านผู้ชมตอนเนี้ย โอ้โหเผ่าเต่า ประชากรลดไวมาก คือเร็วแบบเร็วแต่ประชากรก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ลดแต่เผ่าจระเข้ก็ลดลงเรื่อยๆเหมือนกันท่านผู้ชม คือสูสีนะคู่เนี้ยสูสีมากต้องบอกเลยว่าการต่อสู้ของเผ่าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเนี่ยเป็นการต่อสู้ที่สูสีมาก คือโคตรสูสีเลยแม่งโคตรนานกินเวลาไปกี่ปีแล้วเนี่ย600จะ700ปีแล้วท่านผู้ชมเอ้ยอย่าบอกนะว่า <laughs> เผ่าจระเข้กูจะแพ้ คือเผ่าจระเข้ตอนนี้เนี่ยเหลือ60กว่าคนละฮะส่วนเผ่าเต่าเนี่ยมี240กว่าคนนะท่านผู้ชม อย่าพึ่งนะจระเข้ นายต้องกัดฟันฮึดสู้มาได้ ฉันเชื่อว่านายทำได้ และในตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่730แล้วท่านผู้ชมการสงครามนี้ยังไม่จบเลยอ่ะ คือศึกของเผ่าเต่ากับเผ่าจระเข้เนี่ยมันยังไม่จบเลยนะ มันนานมาก <laughs> โคตรนานเลยตอนเนี้ยเอาเป็นว่าอุ้ยแต่อย่าบอกนะว่าเผ่าจระเข้เนี่ยกำลังจะล่มสลายแล้วหรือเปล่า คือ เหลือ4คนสุดท้าย3คือ1ล่มสลาย เรียบร้อย สงครามครั้งนี้เนี่ยได้จบลงแล้วฮะเผ่าที่เป็นผู้ชนะเนี่ยคือเผ่าเต่านั่นเองท่านผู้ชม คือต้องบอกเลยว่าเผ่าเต่าเนี่ยโหดมาก คือตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเผ่าเต่าเนี่ยจะแพ้แล้วนะ แต่คือพลิกกลับมาชนะได้ คือโหดมากส่วนเผ่าจระเข้เนี่ยแบบว่าประชากรเนี่ยลดเร็วมาก คือแบบว่าอยู่ๆก็หายหวบไปเลย <laughs> หายไวมากท่านผู้ชม โอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ